คนริมไปจุดธูปสามสิบหกดอกลูกคนริมคนริม พาไปจุดธูปหน่อยเด้อ พาไปสองคนผ่านนะจุดธูปสามสิบหกดอก บอกเรื่องเทพเรื่ององค์คนริมนะคนริม คนขับอ่าพาไปหน่อยพาไปหน่อยสามสิบหกดอกนะฮะ
พุทโธสหัสเนโตเทวินโททิจักขุงวิโสทายิ อิกะวิปุพุทธะสัมมิโลกวิโท อาสิริตังคุโยมนัตตังนัตตชาคุโยมธนกรคุโยมสุวรรณ คุณโยมละเอียดคุณโยมละเอียดคุณโยมมนมนมอารมณ์คุณโยมบุญยืนคุณโยมเฉลียว เฉลียวคุณโยมสมศักดิ์คุณโยมสุวรรณคุณโยมกมลพรคุณโยมกมลพรคุณโยมมนัสเพียรคุณโยมพร อาจารย์สิตาดื่มน้ำมนต์น้ำมนต์ขอสวัสดีมีชัยนะโมตัสสะภะคะวะโตลุกยืนนะลุกยืนไปจุดเทียนเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุกาสะทะละชังสะเสนังสัพพันธุงละยินทังปาริตานุคาโวสัทธาลังคาโตติปริตวานาเมตังสเมตาภัตตันตาอวิจิตตาจิตตาปริตังพนันตุสาเคกาเมจโลเปคิริสิกรตเตจันตริเขวิมาเนทีเปละเถจคาเมจโลปนังคาเนเคหวตุมเขเตภุมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยขะกันทปนาคาสิขันตาสันติเกยามุนิปรวัจนังสาธุโนสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาธรรมสวนกาโลอายัมพทันตาพุทธังสนาจามิธัมมังสนาจามิสังฆังสนาจามิทุติยัมปิพุทธังสนาจามิทุติยัมปิธัมมังสนาจามิทุติยัมปิสังฆังสนาจามิตติยัมปิพุทธังสนาจามิตติยัมปิธัมมังสนาจามิตติยัมปิสังฆังสนาจามิสาธุกาสะอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาวิชาลสัมมโนสุวโตโลกวิทูนุตโรอนุตโรธรรมสาราติสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติสุปฏิปันโนภควโตสัมมาสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสัมมาสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสัมมาสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสัมมาสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสัมมาสังโฆยัมพุทธังสตาลีอัมนาภวินิอัฏฐะอัฏฐพุทธมังคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนปาหุนโยทุนโยอัญชาติกรณิโยอนุตตรังปิยะเกตังโลกัสสาธิสาธุสาธุกาสะองค์นะโมสุริยะจันทร์ทุลาจูราทูเทวะองค์นะโมลาหูเทวาสัพพมังคลาปสิทธิเมสาธุกาสะองค์นะโมสุริยะจันทร์ทุลาจูราทูเทวะองค์นะโมลาหูเทวาสัพพมังคลาปสิทธิเม สาธุกาสะอมนะโมสุริยะจันทรทุมาทูดาทูทิวาอมนะโมลาหุเทวาสัพพมังคลาประสิทธิเมสาธุกาสะอมนะโมสุริยะจันทรทุมาทูดาทูทิวาอมนะโมลาหุเทวาสัพพมังคลาประสิทธิเมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมโอมะพยาและตระตายาสะสาธุการตาสะวัตุสพพินะโมคลปภาวินาวิกัจจันตุปะเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวาพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาถิโยพุทธัสสะมณีมะมะพุทธัสสะโตโหม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาภูมิเทวาคะมามิหังพระสูเก็บเก้าอี้ยังเก็บเก้าอี้ไปครึ่งหนึ่งเยอะอยู่ไหม
แต่ฝรั่ง วางห้าตัว
สาธุกาสะอมนะโมสุริยะจันทรทุมาทูยาทูเทวาอมนะโมลาหูเก็บไปห้าเก็บไปห้าตัวพอเก็บไปห้าตัวพอแล้วนั่นปิดทำไมปิดทำไม
ห้าหรอ เพื่อเราไปก็ตน ห้าตัว ห้าตัวห้าตัว
สาธุกาสะอมนะโมสุริยะจันทรทุมา พระสู เรียกแม่ชีสวายมามาเอาดอกไม้ ฉีกออกใส่กระด้งใส่กระด้งแล้วก็ซ้อนข้างเดี๋ยวซ้อนกลางเดี๋ยวพับกันนั่ง ข้างหลังด้วยข้างหลังดอกดาวเรืองกี่ถาด มาเช็คให้ทีแล้ว สาธุกาสะอมนะโมสุริยะจันทรถ้าไม่ว่างก็เย็นๆก็ได้ อาจจะไม่ว่างตอนนี้ ถ้าว่างมาเลยถ้าไม่ว่างตอนเย็นสาธุกาสะอมนะโมสุริยะจันทรทุมาคูดาคูทวาอมนะโมลาหุเทวาสัพพมังคลาปสิทธิเมพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาถิโยพุทธัสสะมานีมะมะพุทธัสสะโทโหมิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปะทวีคงคาภูมิเทวาขมามิหังอมมะกัจจกัจจรกูจะถอนสอนพระดาลิสะกูจะชักสอนพระดาราอันมีที่กูจะขุดพระคงคาก็ไหลนองกูจะปนพุทธจักกูจะหันเดปทังกิเนกูจะสวดด้วยปทังกิในที่เห็นสัตว์ทั้งหลายก็กลายเป็นเรือด้วยเศษพิษเหงื่อพิษไข้พิษลายพิษน้ำพิษดำพิษแดงพิษตำแดงทั้งหลายเอ๋ยสูจงเล่นถอยออกไปวินาศสันตุขีนาบุรานังน้ำนานวเวลาตายวิเกภวาติงตุฉันทานิพันธิลายถาจปทีโปอิธรรมสังเกลัตนมณีตังเอเตนะสวเจนสวเตโหตุโส